การนอนหลับมีความสำคัญต่อสุขภาพดวงตายังไงบ้าง ทุกๆระยะของการนอนหลับจะมีการฟื้นฟูที่แตกต่างกันสำหรับดวงตา การนอนหลับจึงมีหน้าที่สำคัญหลายอย่างดังนี้ 1. การฟื้นฟู ดวงตาจะได้รับการฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ต่างๆ ของเหลวได้รับการเติมเต็ม ความเสียหายต่างๆ จะได้รับการซ่อมแซม ทั้งที่เกิดจากความเครียด มลภาวะ และความกดดันต่างๆ มาทั้งวัน 2. การฟื้นฟูชั้นน้ำตา ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ความสมดุล และป้องกันฝุ่นละอองต่างๆ 3. ลดการอักเสบที่เกิดจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เช่น ฝุ่น ควัน หรืออาการแพ้ สำหรับผู้ที่มีอาการตาแห้งหรือเยื่อบุตาอักเสบ จะช่วยลดอาการระคายเคือง และช่วยลดอาการตาแห้งได้ค่ะ 4. ความดันลูกตา การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการนอนหลับที่เพียงพอ ส่งผลต่อความดันลูกตา ช่วยลดความดันลูกตาได้ และมีประโยชน์ต่อผู้ที่มีต้อหิน ซึ่งในแต่ละวันเราควรที่จะมีการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าในแต่ละช่วงอายุควรจะได้รับการพักผ่อนกี่ชั่วโมง ถึงจะเรียกว่าเพียงพอ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ วิฝากกดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ